Hey yo, what's up guys? My name is Beam นะฮะวันนี้นะฮะเป็นวันที่ตื่นเต้นมากๆนะ เพราะว่านะฮะเรามีอีเวนต์กันอีกแล้วนะฮะวันนี้นะอีเวนต์นะเป็นอีเวนต์เกี่ยวกับ toy และเกมนะฮะเราจัดกันอยู่ที่นะฮะ The Street รัชดานั่นเองนะฮะก็มีร้านนะคะ fingerboard นะในไทยเราเยอะมากไปจัดบูธกันนะ จริง ๆ แล้วก็จัดเริ่มจากตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบหก นะฮะแต่ว่าบีมเนี่ยไปวันที่ ยี่สิบหก นะเพราะ ยี่สิบห้า เนี่ยก็คือติดคอนเสิร์ต aespa จ้ะ <laughs> โอเค ก็คือต้องไปวันนี้นะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยคือบอกได้เลยว่านะคะมีพี่ๆเนี่ยไปกันแล้วเมื่อวานนี้นะไปจัดสนามใหญ่มากๆ บอกเลยว่าโอ้โหอีเวนต์เราใหญ่มากนะและก็มีของนะแบรนด์ต่างๆ มาจำหน่ายด้วยนะฮะแต่วันนี้นะจะมีร้าน Slack Shop นะไปจำหน่ายนะไม่ไม่ว่าจะเป็น Black River เองนะฮะหรือว่า ยู เอ จี นะหรือว่า Dynamic นะฮะวันนี้เราขนไปจุกๆ ขนไปเต็มๆนะขนไปจำหน่ายกันนะแล้วก็มีบางตัวเนี่ยจะให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นด้วยเพราะว่า special มาก ไม่มีขายที่ไหน และมีขายที่ร้าน Slack Shop ที่เดียวเท่านั้นด้วยนะฮะโอเคนะเพื่อเป็นการเสียเวลาทุกคนเดี๋ยววันนี้นะบิวจะพาทุกคนไป The Street รัชดานะไปอีเวนต์ใหญ่ของเราในปีนี้ไปเลย let's go โอเคนะทุกคนตอนนี้นะเราก็อยู่บนทางด่วนนะคะกำลังจะลงไปที่นะฮะ Street รัชดานะซึ่งบีมไม่ได้มาย่านนี้นานมาก บอกเลยว่าไม่ได้วิ่งเส้นนี้นานมากๆนะคะก็แอบงงๆเล็กน้อยดู Google Map ไปนะคะ ก็ รถเริ่มจะติดหน่อยหนึ่งนะคะตรง ดินแดงนี่เรามาถูกหรือเปล่าเนี่ยไปดินแดงเนี่ย แต่น่าจะใช่นะฮะ รถเริ่มเยอะนะวันนี้นี่วันอาทิตย์ นะทุกคน ขับรถชิวๆนะ โอ้ยข้างหน้าเบรกเบรกเบรก ก็อีกประมาณถ้าดู Google Map นะ ก็อีกประมาณ สิบสอง นาทีถึงแล้วนะคะสองนาทีถึงแล้วนะตอนแรกใจเนี่ยกะว่าจะไปถึงที่นู่นเนี่ยประมาณสักสิบโมงนิดๆนะคะแต่ว่านั่นแหละ late มานิดนึงเพราะว่า เตรียมของกินข้าวนะคะก็เลย late ไปหน่อยนึงนะคะแต่ว่ายังไงเราก็ไปทันอยู่แล้วนะคะโอเคทุกคนงั้นเดี๋ยวเราขอไปขับรถก่อน และเดี๋ยวเราจะไปโผล่อีกทีที่ The Street รัชดานะคะทุกคน Stay tuned และแล้วตอนนี้ทุกคนเราก็อยู่ที่ The Street รัชดาแล้วนะคะนี่ดู ของที่เราขนมาในวันนี้ไม่ใช่แค่ขายอย่างเดียวทุกคนมีแจกด้วย เพราะวันนี้เรามีทั้งการแข่งขันมากมายเลยนะคะเพราะวันนี้วันสุดท้ายแล้วเราต้องจัดเต็มเพราะฉะนั้นของแจกของแถมของจำหน่ายมีเพียบนะคะโอเคไม่เป็นการเสียเวลาทุกคนงั้นเดี๋ยวเราจะเข้าไปกันที่งานเลยนะฮะไปเลย let's go แล้วแล้วตอนนี้นะเราก็อยู่ในงานนะที่ The Street รัชดาแล้วนะฮะตอนนี้เราก็อยู่ในงานของ fingerboard นะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันดีกว่าไป let's go นี่นะก็เป็นในส่วนด้านหน้าของงานนะฮะซึ่งตรงนี้นะเราก็มีนะฮะ fingerboard แบบ rare ๆนะฮะแล้วของสวยๆแบบศิลปะนะมานะฮะให้คนได้ชมด้วยนะเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะฮะ อ่าอันนี้ก็ถ้าใครเคยเห็นแล้วนะจะอยู่ที่ร้านพี่หนุ่ยนะฮะอยู่หน้าร้านจังบอยนั่นเองนะคะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นนะรูปภาพกราฟิกต่างๆนะฝีมือนะของชาวไทยนะ ก็คือจะเป็นเอกลักษณ์เลยก็จะเป็นของพี่หนุ่ยนะที่เป็นคนวาดนั่นเองนะคะแล้วก็มีพวก ramp ต่างๆจำลองนะฮะอันนี้ก็ ดี ไอ วาย มากๆนะเอาแผ่นเอาแผ่น fingerboard ที่ไม่ได้ใช้แล้วมาทำใหม่นะฮะดูเท่มากเลยนะฮะอ่าอันนี้ก็เป็นรูปภาพที่เป็นฝีมือของพี่หนุ่ยอีกเหมือนกันนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปดูสินค้าตัวอื่นกันบ้างว่าวันนี้มีอะไรมาขายนะฮะ อ่า อันดับแรกเลยนะอันนี้ก็บอกจริงๆว่าอันนี้สวยมากนะฮะสวยมากๆนะฮะคือ ดูดีมากนะคะมีแผ่น fingerboard ด้วยแล้วก็เป็น ramp ยาวแบบนี้นะดูดีมากเลยนะคะอันนี้เป็นของบิ๊กบันจากน้องเกลือนะคะก็มีหลายแบบหลายสีหลายทรงนะคะโอเคถัดมานะฮะ ถ้าพูดถึงนะฮะ Tech Deck เนี่ยไม่มีเอ้ยต้องบอกว่าถ้าพูดถึง fingerboard นะฮะไม่มีใครไม่รู้จักแบรนด์ Tech Deck นะเพราะว่า Tech Deck เนี่ยน่าจะเป็นต้นกำเนิดของ fingerboard เลยด้วยซ้ำนะฮะอันนี้ก็จะเป็น Tech Deck ที่เป็นแบบรุ่นนะฮะรุ่นรุ่นนานแล้วนะฮะแต่ก็เป็นไซส์ที่ค่อนข้างมีทั้งสามสองมียี่สิบเก้าอะไรพวกนี้นะฮะค่อนข้างสวยเลยนะฮะโอเคถัดมานะก็จะเป็นของ เอส โอ เอส นะฮะอันนี้เป็นชุด complete นะฮะแล้วก็จะมีของจิ้งเหลนด้วยนะฮะนี่นะฮะแผ่นมีหลากหลายลายนะฮะหลากหลายทรงนะฮะบอกได้เลยว่าสวยมากๆนะฮะแล้วบอกได้เลยว่าแผ่นเขาเล่นดีมากๆนะคะอ่าอันนี้ก็จะเป็นนะฮะชุด complete แบบ starter นะฮะของ เอส โอ เอส นะฮะก็สำหรับใครที่แบบอยากเริ่มต้นนะไม่อยากซื้อราคาสูงมากก็มีแบรนด์นี้นะให้เลือกกันได้ และก็อันนี้นะเป็นน้ำยาสำหรับใส่ล้อนะฮะคือบอกได้เลยว่าบางคนเล่นไปนานๆล้อเริ่มแบบเริ่มฝืดนะฮะเริ่มฝืดเริ่มไม่เหมือนเดิม หยอดน้ำยาตัวนี้ไปรับรองล้อคุณจะกลับมาเหมือนซื้อใหม่ได้เลยนะคะโอเคถัดมา สิ่งที่เป็นอะไรที่คนหาแล้วก็หาเยอะที่สุดก็คือ lock nut นะฮะวันนี้ร้านจิ้งเหลนนะฮะมี lock nut นะสองสีนะมีสีทองด้วยแล้วก็สีดำด้วยนะอ๋อมีสามสีสี่สีเงินอยู่ตรงนี้ด้วยนะฮะสวยมากๆเลยสำหรับใครที่ชอบหล่นแล้วหาไม่เจอคิดว่าซื้อ spare ไว้คุ้มมากๆนะฮะคุ้มมากๆนะฮะแล้วก็นี่เลยค่ะเป็นล้อเป็นล้อของจิ้งเหลนนะซึ่งบอกได้เลยว่าดูดีมากแพ็กเกจเขาสวยมากนะทุกคน แพ็กเกจสวยมากนะฮะก็คือแบบว่า ล้อหลายสีหลายแบบนะฮะมาเลือกชมกันได้นะฮะล้อเขาสวยมากๆนะคะถัดมาก็จะเป็นนะฮะเป็น truck นะเป็น truck สำหรับว่า เออเป็น truck Pro นะคะคือแบบว่าเล่นได้นะคะน้ำหนักดีอยู่นะคะ truck Pro นะคะโอเค อ่าในโซนตรงนี้นะก็เป็นของร้าน Slack Shop ของเราที่คุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะฮะอ่าวันนี้นะร้าน Slack Shop นำสินค้ามาจำหน่ายหลายแบบมากๆนะไปดูกันอย่างแรกเลย grip tape นะ grip tape เรามีตั้งแต่นะของ Black River เองนะฮะหรือว่าจะเป็น g o l i Grip Max จาก ยู เอ จี นะฮะ หนึบนุ่มเล่นง่ายนะคะและวันนี้เราก็มีล้อจาก Black River มาขายด้วยมีทั้งสีขาวและสีดำนะฮะอ่าแล้วก็นี่เลยเป็น truck นะฮะ truck หลายสีหลายแบบหลายเฉดสีเลยนะฮะวันนี้เรามีทั้ง สามจุดศูนย์ สองจุดศูนย์ นะทั้ง สามสิบสี่ และ สามสิบสอง ด้วยนะฮะถัดมาเลยนะฮะเป็นอะไรที่น่าภูมิใจนำเสนอมากทุกคนคืออันนี้นะบิมก็ห้อยอยู่นะคะบิมก็ห้อยอยู่นะคะเป็นกระเป๋านะฮะจากแบรนด์ Slack Shop Collab กับ Hatchback นะฮะซึ่งนะฮะร้านเราเป็นร้านแรกในไทยนะทุกคนที่ได้ collab กับเขานะคะก็มีหลายสีเลยทีเดียวนะคะให้เลือกชมมีที่ห้อยแบบนี้ให้ด้วยนะคะโอเคถัดมาทุกคนเป็นแผ่นนะคะเป็นแผ่น วันนี้เรามีแผ่นจาก Black River มา ซึ่งเป็นลายใหม่ล่าสุดนะคะจาก Black River นะคะก็ตัวนี้จะเป็น สามสิบสามจุดสาม นะฮะเป็น Classic Shape นะฮะเป็นห้าพายนะคะทุกคนอ่าแล้วก็วันนี้เราก็มี ramp ด้วยนะคะหลายคนถามหา ramp มากๆ วันนี้เรามี ramp จำหน่ายนะไม่ว่าจะเป็น Box One นะฮะหรือว่านี่เลยค่ะเป็น New นะฮะ School Bench นะตัวใหม่ล่าสุดนะจาก Black River ออกในปี สองพันยี่สิบสาม นี้เลยนะ อันนี้คือเป็นตัวใหม่นะฮะที่ร้าน Slack Shop เรามีขายนะฮะอันนี้ว่าจะเป็น Big Craft เองนะฮะหรือว่าจะเป็นเป็นเอ่อ Big Box นะฮะตัวนี้หรือว่าจะเป็นนะฮะ Box เจ็ดนะฮะแล้วก็นี่ค่ะ มีนี่ด้วย เป็นพาเลทนะของ Black River นะทุกคนซึ่งดูดีนะ เอาไปตั้งสวยๆได้เล่นได้ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศของ ramp กันบ้างว่ามี ramp อะไรบ้างนะคะทุกคน อันนี้นะคะก็จะเป็นนะฮะ ramp ที่คนอื่นคุ้นหน้าคุ้นตานะเห็นในร้านพี่หนุ่ยนะฮะตัวนี้นะจะเป็นนะฮะเอ่อตัว stand นะฮะ stand set นะฮะตัวนี้นะฮะ stand set นะที่ร้านพี่หนุ่ยเอามาจัดจัดนะคะในวันนี้เล่นสนุกมากทุกคนตัวนี้นะคะส่วนใหญ่นะจะเป็น ramp ของ Black River เยอะมากไม่ว่าจะตัวนี้เหมือนกันตัวนี้เป็น table นะฮะและก็ดันมี mini table ด้วยนะฮะแล้วก็ตัวนี้นะฮะก็จะเป็น street bench นะฮะอ่าตัวนี้ก็เป็นเอ่อ pocket quarter นะฮะตัวนี้ผมชอบมากเพิ่งสั่งมาเล่นล่าสุดเหมือนกันนะฮะอันนี้ดีกว่าพรพาซ่านะฮะตัวนี้ก็เล่นดีโต๊ะสูงมากอีกนิดนึงก็คือจะไปยืนบนโต๊ะได้อยู่แล้วนะสูงมากเออนะคะเดี๋ยวนี้นะฮะคนก็หันมาเล่น Black River กันแล้ว เราหนึ่ง อ่าโชว์หน่อยนี่อีกหนึ่ง นี่อีกหนึ่งพัตเตอร์ก็อีกหนึ่งนะฮะและนี่ก็อีกหนึ่งนะฮะ ดูแต่ละคนแต่ละคนมีแผ่น Black River กันหมดเลยนะรวมไปถึงเราด้วยนะฮะเพราะว่าตอนนี้บอกได้เลยว่า Black River เนี่ยอยู่ดีๆก็กลับมาบูมนะฮะตั้งแต่มี truck สามจุดศูนย์ เนี่ย Black River ก็กลับมาบูมเลยนะฮะเพราะว่า truck มันนะเล่นดีมากทุกคนนะฮะเดี๋ยวเราไปเล่นกับน้องๆกันดีกว่า Let's go
ใช่ มันมันจะแบ็คเข้าหาตัวแล้วก็
นี่เล่นแผ่นอะไรอยู่
ใช่ใช่
Black River Pirate Cream
เลยด้วยเดี๋ยวนี้เราเป็น
ไม่มีขาย
นี่เดี๋ยวนี้เราเป็นแก๊ง Black River เหมือนกันเว้ยเฮ้ยไม่ธรรมดาไม่ธรรม่ดา
ใช ไม่ธรรมดานะคะ
เดี๋ยวนี้
นาฬิกาสวยมาก
เฮ้ยอันนี้เขาเพิ่งถอยฉันเห็นแล้ว
เพราะว่าได้ราคามาแค่เจ็ดพันนิด
เฮ้ยราคาดีมากเฮ้ยนี่มันเดี๋ยวก่อนไซไซโก้เหรอ
ๆ ใช่ใช่
เฮ้ยนี่เรามันไซโก้แก๊งวะเนี่ย
แก๊งไซโก
เอ้ยมันแก๊ง้ไซโก้นี่ว่า
อย่างกับนัดกันมาแต่ไม่ได้นัด
เออไม่นัดจริง ไม่นัดจริงเฮ้ยเลิศว่ะเลิศเจ๋งเจ๋ง อืมเน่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 เป็นไงล่ะ ออลลี่ อ่า คือไป advance หมดเลยนะก็คือ basic ไม่ได้แล้วนะก็คือเกิน beyond ไปแล้วเรียบร้อยนะฮะก็ต้องปรบมือให้น้องปาร์ตี้เก่งมากสุดยอดมากต้องบอกอย่างนี้ว่าเจอกันเจอกันครั้งแรกอ่ะก็ยังตื่นเต้นนะเล่นกับพี่นะตื่นเต้นเล่นกับพี่แต่พี่อ่ะรู้สึกว่าเหมือนตัวเองอ่ะเจอกระจกเฮ้ยทำไมเล่นท่าเดียวกับเราได้หมดเลยเออก็คือรู้สึกว่าเอ้ยคนนี้มี type อะไรที่ใกล้เคียงกับเรามากเล่นท่าคล้ายๆกันแต่ตอนนี้คือน้องก็ turn เราไปแล้วนะคะเพราะว่าเล่นท่าที่ advance กับเรามากนะคะแต่ก็ถือว่าพัฒนาอ่ะต้องบอกเลยพัฒนาเพราะเราเจอกันมาสักปีสองปีแล้วถือว่าสองปีที่ผ่านมาเนี่ยพัฒนามากเล่นแบบท่าโหดท่าแบบว่าท่ายากนะเออเราก็เล่นแม่นด้วยนะอันนี้ก็เป็นกำลังใจให้แล้วก็ สู้ๆอยู่กับ Slack Shop ไปนานนะฮะก็โชคดีโชคดีนะฮะโอเคน่ารักน่ารักนะเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ไปแข่งอีกก็หวังว่าจะชนะเพราะว่าชนะอยู่แล้วดูจากทรงก็รู้แล้ว เปิดถ้าถ้าเปิดแบบเมื่อกี้ได้นะกิน ถ้าเปิดเมื่อกี้ได้นะกินเลยเพราะว่าเปิดมาอย่างน้อยนะสามแต้มเราเนี่ยถ้าเราได้กินนะสบายแล้วแต่ถ้าเกิดเปิดมาเปิดมาแล้วเรายังกินเขาไม่ได้อันนี้จะลำบากแล้วนะก็เป็นกำลังใจให้สู้ๆนะครับผม ไปเราไปดูบรรยากาศอย่างอื่นกันบ้างดีกว่า เอา front pop โอ้ เป็นที่ front pop เย่ โอ้ยยิงไม่ลง เอ่อ เขาเตะกันเบาๆฉันเตะแบบไปนู่น front side heel แรงมากมาอีกแล้ว ตัว ใจที่สุด ไหน หนึ่งตัวสองตัว
Better heal. Uh, better heal six thing
โอเค โอเค เอ่อเอาบอลใส่ ได้เลย ไม่ไป แย่แล้ว นี่เหรอโอเค ไม่ไปไม่ได้ ฮะ อะไร ทำไม่ได้เหรอ โหนึกว่ายังอยู่ ตัวแล้ว
ตีปะ ตีปะว่าตี
แต่คือเป๊ป โอ้ย มาเถอะลูก ได้ อ่ะแล้วไปแบบเนี้ย แพ้อีกละ นี่นะเรากำลังจะ ให้เปิดลงทะเบียนแข่งขันนะคะอันนี้เป็นการแข่งขันอะไรอะหลิน
ยังไงแล้วคะ
ครับผม deathmatch
อ๋อ
ชนะอยู่ต่อแพ้เข้าแพ้ออก
โอเค โอเคโอ้เลิศ เลิศ
ลงให้พี่หนุ่ยด้วย
นี่นะ เออตอนนี้ก็กำลังลงชื่อนะฮะเป็น challenge มากๆใครอยู่นานก็เมื่อยหน่อย เดี๋ยว สวัสดีครับ สล็อกสแลมากสล็อกสแลมาก
ทำแบบ
สิบนาทีนะครับ
ได้เลยค่ะ
โอเคจ้า
นอนที่สี่
ผมก็มา
ไปคนต่อไป
นาฬิกา
โอเค ไม่ได้เปิด เอาได้เปิดแล้วนี่ไง อาร์ตี้อยากเข้าวงการเปล่า ต้องยอม
เออใช่ใช่
อยากเข้าวงการบันเทิงแล้ว
เออครูครู
รีไหมรีไหม
นี่มันพจน์อานนท์ปะเนี่ย
นอนที่สี่ เรียบร้อย
โอ้ย
เล่นไม่เป็น
สวิทิว
เอาสองเลยไหม สองสอง
สวิทรี สู้ๆแมน
สาม
นอริทรี
ไม่สี่ฟอลลี่มือตัว
โอ้โห ทำไมเล่นโหดจัง
ไม่เหลืออะไรแล้วอ่ะ
ดีดีดี
มันคือยังไงนะ อีกด้านเออ อยากเจอยังเจ๊
เกมเร็วมากค่ะ
โอ้โหไม่ได้ตั้งแต้มเลย ออลี่ฮิวลงออลี่ฮิว หนึ่งศูนย์ สอง
เฮ้ยใจเย็นพัด
แม่งเล่นฮิวก่อนแม่งเล่นนอนฮิวนะ
มาฮิวฮิว อ่ามาฮิว ฮิว ฮิวฮิว ฮิวมาทีต่อ
โอ้
คีนคีน
ไปใกล้พี่เขาเดี๋ยวพี่เขานั่น ใช่
พอแล้วได้เวลาจริงแล้วลุยสามศูนย์ได้เวลาจริงแล้วลุยเลย เฮ้ย สี่ ว้าว เออเอาคุณลุ้นไปกับมือแบบหายใจไม่ออก หายใจไม่ทัน
โอ้โห ลุ้นลุ้นแทนอ่ะ ลุ้นแทนอ่ะ
เอาเลยเอาเลย ดูไหมเมื่อกี้ เออเดี๋ยวพี่ดูอีกที โอเค
สปินหน่อยได้สปินหน่อยได้นะ มันหมุนได้ไหม เอ๊ะ อ่า สปินหน่อยสปินหน่อย
ไล่เบาไล่เบาไล่เบาก่อน
เออสรีระต้องมา
ก็ได้มาก็ได้ พวกเราก็ดีใจกันไป
มึงเอออะไรกันวะ
เออ
จะเล่นทายเมื่อเฮียอะไร ปาร์ตี้บอกยากไง เออกันอยู่นั่น เออขู่ไง
คนข้างสนามยังไม่ไหวเลย
ตายแล้ว
สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วใจเย็นใจเย็น
ปีบเอาล่ะเกตเบิร์ด ทีนึงครับ
เย้
เจอรูบอกไปเลย
โอ้โหมาอีกหนึ่งสี่แล้ว
คนสุดท้าย
ก็นะฮะวันนี้นะพี่ก็ต้อง ขอบคุณนะขอบคุณทางพี่หนุ่ยขอบคุณทางแบรนด์ไทยหลาย ๆ ท่านนะที่ให้โอกาสร้าน Slack Shop มาเป็นส่วนหนึ่งนะคะได้มาจัดงานในวันนี้นะแล้วก็ขอบคุณสถานที่ด้วยนะคะที่เอ่อให้พวกเราได้มาวันนี้นะก็ฝากเอาไว้นะสำหรับ วงการ fingerboard ของเราวันนี้นะคือมันไปไกลมากแล้ว แล้วก็ทุกคนก็ภูมิใจแล้วก็ตั้งใจมากๆที่จะทำให้งานวันนี้มันเกิดขึ้นมาดีนะต้องขอบคุณทุกคนเลยนะที่นะคะเป็นส่วนให้บิมเป็นส่วนหนึ่งแล้วกันนะคะแล้วก็ขอบคุณที่มีงานแบบนี้นะฮะก็ครั้งหน้านะเราจะไปจัดงานกันที่ไหนนะก็ฝากติดตามด้วยนะทุกคนก็สำหรับวันนี้นะเราต้องขอบคุณทุกคนนะที่ติดตามคลิปจนจบนะอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะเป็นกำลังใจให้บิมด้วยนะสำหรับวันนี้นะ thank you for watching ค่ะ